คือดึงดัด
ดึงดัดกระดูกค่ะ ศัพท์ของแพทย์แผนไทยใช้คำว่าดึงดัดกระดูกอ้าวขึ้นเขียง
ค่ะ ค่ะ
สบายสบายนะ <laughs> Health Style
ไปกันพวกเรา ไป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 
อ้าวมาแล้วน้องสาว
สวัสดีพี่แหม่มค่ะสวัสดีค่ะพี่แหม่มเป็นไงบ้างไม่ได้เจอนานเลยแต่ว่าช่วงนี้แบบ
สวัสดีค่ะ เนี่ยเรานัดทานข้าวกันใช่ไหมคะไปทานไหนกันดี
ใช่วันนี้เราทานกัน น้องอยากกินซีฟู้ดแต่น้องก็ยังแอบคิดอยู่ว่าแบบเอ๊ะหรือว่าจะทานเป็นแบบอาหารใต้ดีเนาะอย่างนี้เพราะเราไม่ได้ทานอาหารใต้กันนานแล้วนะคะพี่แหม่มช่วงนี้น้องเต้น TikTok ไงเมื่อยๆนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ว่าได้เนี่ย ได้อยู่ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ใช่ไหมคะ
พี่ว่าน้องอุ้มพี่ว่าน้องอุ้มแบบผิดปกติแล้วนะเพราะปกติของคนเราเนี่ยมันจะไม่เมื่อยตลอดเวลา
ค่ะ ทำไมอ่ะ
น้องอุ้มรู้สึกจะเมื่อยตลอดเวลาไหม
ก็เมื่อยค่ะแต่ว่ารู้สึกว่าเมื่อเราเมื่อยแล้วเราทำแบบนี้เราก็ดีขึ้นนะคะพี่แหม่ม
ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
การที่เรายืดตนดัดตนเนี่ยโดยที่เราไม่มีความรู้ไม่มีทักษะเนี่ยเป็นอันตรายต่อข้อต่อนะคะพี่ว่าไม่ได้ละเดี๋ยวเพิ่งไปกินข้าวเลยพี่พาไปหาหมอกันดีกว่าไปหาหมอเฉพาะทางแพทย์แผนไทย
จากที่เราจะไปกินข้าวกันนี่พี่จะเปลี่ยนแผนกระทันหันอย่างนี้เลยเหรอคะ
เปลี่ยนแผนให้คุณหมอไปเช็คกระดูกก่อนดีกว่าลูก
หนูว่าหนูก็ปกตินะคะหนูไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลยนะคะ
นะ ไม่เป็นปกติแล้วก็เนี่ยเป็น
คนปกติเขาไม่ได้ทำกันอย่างนี้
ฤาษีดัดตนซะขนาดนี้ไม่ไหวแล้วค่ะน้องพี่
คิดว่าโอ้ควรที่จะไปหาหมอ
เดี๋ยวคุยต่อไปจะมีท่าเอาขึ้นมาก่ายคอ
เสียใจจังเลยอ่ะคุณผู้ชม
ไป ไม่ไหวค่ะเชิญ
ค่ะ
ไปพบคุณหมอเฉพาะทางดีกว่านะคะ
ค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้พาน้องสาวมาปรึกษาค่ะเขาเป็นโรคฤาษีดัดตน
ครับ
โอ๊ยเป็นโรค
<laughs>
<laughs> ฤาษีดัดตนตลอดเวลาค่ะ
เมื่อยตลอดเวลานะ
ใช่ค่ะ
ไม่ค่ะคือรู้สึกว่าแบบมันจะดีขึ้นนะคะหนูไม่ได้เป็นโรคนะคะพี่แหม่มค่ะแค่แบบว่ารู้สึกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเราคือจริงๆตอนแรกจะทานอาหารกันปรากฏ
อ่า <laughs> ครับ
จะทนายกันเสร็จแล้ว
ว่าพามาพบแพทย์
คือ
ปวดซะก่อน
ใช่เพราะว่าตอนนี้น้องรู้สึกเขาผิดปกติค่ะเขา
ใช่ค่ะ
ครับ
จะต้องทำท่าฤาษีดัดตนตลอดเวลาเลยใช่ค่ะพี่ก็เลย
เมื่อยตลอดเวลา
หนูก็ปกตินะคะหนูไม่ได้ทำอะไรผิดแผกจากคนอื่นเลย
รู้สึกว่า มันจะต้องมีอะไรผิดปกติแล้วนะคะจะ
ครับ
ค่ะ
รบกวนให้คุณหมอช่วย
ได้เลยครับ
ตรวจให้หน่อยนะคะ
ตอนนี้อาการเป็นไงบ้างครับ
อาการเป็นยังไง
รู้สึก อาการส่วนไหนเยอะเป็นพิเศษในร่างกายของเราตอนนี้เลย
อ๋อ คือเรารู้สึกไม่คือเรารู้สึกว่ามันมีการปวดเมื่อยไม่สบายตัวอยู่เรื่อยๆเป็นระยะระยะบางทีก็อาจจะปวดที่คอใช่ค่ะคอบ่าเนี่ยจะเป็นเรื่องปกติ
ครับ ช่วงคอบ่า ครับ เป็นมาเรื่อยๆมีการเล่าช้าร่วมด้วยไหมครับ
โอ้ยมันมีนะคะเวลาสมมติว่าเรานอนอยู่แล้วเล่นโทรศัพท์เงี้ยค่ะมันจะรู้สึกว่า
มีด้วย ครับ เริ่มชาแล้ว
หนูลูกเลือดไม่ไปเงี้ยค่ะเราก็เลยต้องเปลี่ยนท่านิดนึงอะไรอย่างงี้
เริ่มแล่นเนาะ ครับนี่แสดงว่า
เริ่มเป็นขั้นกว่าของอาการปวดขึ้นมา
ไปขั้นกว่าแล้ว
แต่นี้ก็ควร
ขั้นกว่าแล้ว
ค่ะ
จะนะครับมีการดูแลตัวเองแล้วก็มีการรักษานะครับ
ค่ะ
ขั้นกว่า
ใช่
อ๋อมีทั้งหมดกี่ขั้นคะ
จริงๆอาการปวดเนี่ยก็จะมีเรื่องของการปวดตึงเฉยๆ
เปิด
ค่ะ
นะฮะอาจจะใช้วิธีการนวดรักษาได้แต่ถ้าเกิดมีอาการชาเนี่ยอาจจะต้องมีการเรื่องของดึงดัดกระดูกนะฮะหรือว่าเป็นการ
ตึงค่ะ อ๋อค่ะ
ฝังเข็มในของแพทย์แผนจีนเข้ามาช่วยด้วยก็จะช่วยได้เหมือนกัน
ค่ะ
อะไรคือดึงดัดคะ
ดึงดัดกระดูกค่ะศัพท์ของแพทย์แผนไทยใช้คำว่าดึง่ดัดกระดูก
<laughs> ใช
มันคืออะไรอะคะ
ก็สำหรับการดึงดัดกระดูกเนาะก็จะเป็นศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะครับที่ใช้ในการ
ค่ะ ค่ะ
ดูแลนะครับผู้ป่วยนะฮะเป็นศาสตร์ของแพทย์แผนไทยเองที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับมีการ
ค่ะค่ะ
ศึกษามีการค้นคว้านะครับมีการพัฒนามาตั้งแต่
ค่ะ
อดีตเลยแล้วก็ส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่นนะครับก็เป็นหัตถการหนึ่งที่แพทย์แผนไทยนะครับสามารถทำได้ใน
ค่ะ
ค่ะ
การดึงในการดัดนะครับช่วงข้อต่อของกระดูกนะครับของ
ค่ะ อ๋อ
มันจะดีขึ้นใช่ไหมคะ
คนไข้
หัตถการ
ใช่มีเสียงดังแคลก
แค่นี้นะคุณหมอเมื่อกี้คุณหมอพูดแล้วนะว่ามันดังแก๊กแก๊ก
เสียงแก๊ก <laughs> มีแค่แกลกแก๊กเดียว
แล้วจริงๆแล้วการดึงดัดกระดูกเนี่ยก่อนที่จะดึงดัดกระดูกอ่ะจะต้องมีการนวดเพื่อปรับโครงสร้างของร่างกายก่อนใช่ไหมคะเพื่อคลายเส้นใช่ไหมคะ
อ่า ใช่
คลายเส้นแล้วก็ถึงจะ
จะพูดอย่างนั้นก็ถูกต้อง
อ๋อนวด
ค่ะ
ใช่ใช่
ก่อนด้วยอ๋อสบายเลย
นวดก่อนแล้ววันนี้สบายเลย
ใช่ครับเพื่อว่าจะได้กล้าม
ค่ะ
จะได้แบบว่าฤาษีดัดตนน้อยลง
เนื้อเขาคลายตัว <laughs> จะได้สบายขึ้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
นั้นเชิญน้องอุ้มไหมคะคุณหมอ
นะครับเดี๋ยวเชิญเปลี่ยนชุดกันนิดหนึ่งนะครับ
โอเค
อ๋อเปลี่ยนชุดนวดด้วยนะคะ
ใช่
ได้เลยค่ะคุณหมองั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะพี่แหม่ม
ไหนน้องจายจะไม่ได้โชว์ท่ายิมนาสติกมาก
ครับ
แป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวมา
เกิน
<laughs>
ค่ะ
อ้าวเรียบร้อยแล้วมาแล้วค่ะ
เรียบร้อยค่ะ มาแล้วค่ะ
น้องฤาษีมาเลยท่าครบมาก
พร้อมดึงดัดแล้วฮะ
อ้าวขึ้นเขียง
ค่ะ ค่ะเชิญขึ้นเตียง
เดี๋ยวเชิญนอนคว่ำเลยครับ
ใช้คำว่าขึ้นเตียงเลยค่ะพี่แหม่มค่ะ
<laughs> ขึ้นเตียงรักษาดีกว่าใช่ครับ
อ๋อเราต้องนอนคว่ำใช่ไหมคะ อุ๊ยตายละแล้วก็เอาหน้าแบบแนบ
ข้าม
ใช่ครับนอนคว่ำหน้าเลย
ลงไปเลยเหรอคะ
ว้าว
เดี๋ยวเอาแขนไว้ข้างลำตัวนะครับ
หายใจสะดวกนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นก็ หมอจะขออนุญาตตรวจเช็คร่างกายเป็นการเบื้องต้นก่อนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้เวลาคุณหมอจับเนี่ยนะคะ
ครับ
จะทราบไหมคะว่ากระดูกตรงไหนมันเอียงหรือว่ามันคด
อันนี้จะเป็นการใช้การสัมผัสนะฮะในการตรวจกระดูก
อ๋อค่ะ
อาจจะเป็นการ ตรวจประเมินนะครับเป็นการเบื้องต้นนะครับว่ากระดูกมีคดมีเอียงนะครับเป็น
อ๋อค่ะ ค่ะ
S นะฮะหรือว่าเป็น C หรือเปล่านะครับในการเบื้องต้นถ้าเกิดว่าจะให้ลึกกว่านี้เนี่ยก็จะแนะนำให้เป็นเรื่องของการเอ็กซเรย์
อืมค่ะ โอเค
นะครับแล้วก็ทางการทำ MRI
ค่ะ
โอ้โหแค่เช็คก็สบายแล้วเออดีค่ะคุณหมอดีค่ะตรงนั้นแหละค่ะตรงนั้นแหละค่ะ
แค่เช็ค <laughs> รู้สึกสบายแล้ว
อาการส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของนะครับกระดูกหลังส่วนอกซะมากกว่านะฮะก็จะมีภาวะหลังค่อมนิดนึงนะฮะหรือว่า
อ๋อค่ะ อ
เนี่ยเหรอคะ
ไคโฟซิสนะครับช่วงนี้นะฮะจะเห็นได้ชัดว่ากระดูกเนี่ยมันจะมีส่วนโค้งขึ้นมาเนาะจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยจะมีภาวะกระดูกสันหลังส่วนนี้ค่อมค่อนข้างเยอะอยู่แล้วในบางคนที่อาจจะใช้นะครับกล้ามเนื้อแขนเยอะนะครับมีการนั่งทำงานออฟฟิศหรือว่าการขับรถเนี่ยหลังส่วนนี้ก็จะค่อมได้ง่ายมากกว่าคนปกติ
ืม อื ม อืม นี่เป็นโรค ฮอตฮิตตอนนี้ค่ะเราใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะในการนวดผ่อนคลาย
ใช่ยก ส่วนใหญ่นะจะใช้เวลาประมาณ
ค่ะ
30-45 นาที
โอ
ถ้าเกิดว่าในบางคนที่อาจจะตึงเยอะๆนะอาจจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงในการคลาย
้ โอ้
คือจนกว่ามันจะอ่อนลงเลยเหรอคะคุณหมอ
ครับ ใช่ครับกล้ามเนื้อก็จะเบาขึ้นอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวกล้ามเนื้อด้วยใช่ครับใช่
อ๋อถึงจะดึงดัดได้อ๋อ
อืม
แล้วขอบอกเลยนะคะว่าวิธีการดึงดัดกระดูกเนี่ยควรจะทำกับคุณหมอแพทย์แผนไทยตามคลินิกเท่านั้น ไม่ควรที่จะให้ผู้ที่ไม่มีความรู้โดยตรงทำนะคะ เพราะอันตรายเป็นอันตรายต่อร่างกายมากค่ะ
ค่ะ step ต่อไปคือต้องยังไงคะ
โอเคครับ เดี๋ยวนอนคว่ำหน้าเลยฮะเดี๋ยวคุณหมอจะ
เชิญค่ะ
เออกลัว
<laughs> สบายสบายครับ
เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะใครที่กลัวใครที่กลัวขอให้ดูอุ้มนะคะเพราะอุ้มก็ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
ทำใจให้สบาย <laughs>
เดี๋ยวเขียนไว้ข้างลำตัวเหมือนเดิมฮะ โอเคหายใจออกครับ
โอ้จะเห็นชัดเลยนะคะน้องอุ้มว่าหลังยุบหลังขึ้น
เดี๋ยวหายใจเข้าครับ หายใจออกครับ
เห็นชัดเลย
สบายสบายนะ
<laughs> สบายผ่อนคลาย
ไม่ต้องเก่งนะสบายสบาย
ตื่นเต้นเป็นเสียงของการตื่นเต้นนะคะท่านผู้ชม
ไม่มีอาการเจ็บนะ
ไม่เจ็บค่ะกลัวเฉย
ไม่เจ็บนะสบายสบายนะ
กลัว <laughs> เสียงดังเกิด
<laughs> โอเค
ๆโอ้ my god
จากอะไรคะคุณหมอ
เสียงดังนะครับที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยเกิดจากหลายๆปัจจัยด้วยกันนะฮะจะสรุปได้ประมาณว่ามันคือเสียงของ ligament tendon นะครับหรือว่าเส้นเอ็นนะที่อยู่ระหว่างข้อเนี่ยมันอาจจะเกิดการเสียดสีกัน นะใช่ทำให้เกิดมีเสียงดังเป็นแก๊กเสียงป๊อกเสียงป๊อปนะเกิดขึ้นได้
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นเสียงข้อต่อนะมันสีกันนะเวลาเราดัดเนี่ยก็จะมีข้อใช่ไหมเชื่อมกันระหว่าง
อืม
ในตัวข้อนะเวลามันโดนดัดก็จะมีข้อที่เสียดสีกันก็มีเสียงได้เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นช่วงคอนะ
โอ้ยน่ากลัวมากโอ้ยตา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 ย
เดี๋ยวเชิดศีรษะขึ้นนะ
เชิดศีรษะ
โอ้ยน่ากลัวมาก
โอเคพลิกตัวด้านใดด้านหนึ่งนะ
โอ้ยน่ากลัวมาก
ไม่ต้องเก่งนะครับ สบายสบายนะ
โอ้ย โอ้ย
ดีครับ อีกข้างหนึ่งนะฮะ ดีครับเมื่อกี้คือเสียงเตียงเนาะ
เสียงเตียง
เนี่ยกระดูกดูนะ
โอเค
<laughs> อ่า
เออ
เบาไหมคะน้องอุ้ม
เบาค่ะ
ตอนท่าดัดคออ่ะคุณหมอคะ
ครับ
คือดูแล้วก็ค่อนข้างที่แบบเหมือนกับอุ๊ยน่ากลัวนิดนึง
น่าอันตราย
ค่ะ
ด้วย
คุณหมอมีทักษะยังไงคะ
ครับเรื่องของการดึงดัดกระดูกนะช่วงคอเนี่ยก็เป็นจุดที่ค่อนข้างเสี่ยงนะเพราะว่าตัวคอเนี่ยก็จะเป็นมี ตัวแกนกลางที่เป็นกระดูกเองนะครับแล้วก็มีเส้นประสาทเส้นเลือดด้วยการทำหัตถการเกี่ยวกับช่วงคอนะครับต้องใช้ความชำนาญนะครับก็ต้องผ่านเป็นคุณหมอ
ค่ะ
อืม
ที่มีการเรียนจบนะครับของใช่ของแพทย์แผนไทยมาแล้วก็มีการฝึกนะครับใช้
เรียนโดยตรง
skill นะใช้ความชำนาญเข้ามาเกี่ยวนะจึงจะมีความปลอดภัย
แต่นี่ยังไม่จบใช่ไหมคะ
ยังไม่จบครับเดี๋ยวเราต่อกันเรื่องของเอวขา
มีต่อ โอเค
อ้าวดูลีลาของเอวกันนะคะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวนอนตะแคงหันข้างมาด้านนี้นะครับ
นอนตะแคง
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นการจับช่วงเอวเนาะคนที่มีอาการก็คือเอวนะฮะนั่งสองข้างอาจจะไม่เท่ากันนะครับหรือว่ามีอาการปวดหลังมีร้าวลงขาท่านี้ก็สามารถช่วยได้
อยากจะช่วยจังเลยไม่รู้จะช่วยอะไรไม่กล้าช่วย
<laughs>
โอ้ยคุณหมอ
อันนี้ไม่ต้องกลัวตกนะ ไม่ต้องเก่งนะครับ
ว้าว ว้าว ว้าว
ดีมากครับ สบายสบายเนาะ <laughs> โอเค
ข้างนี้
เดี๋ยวต่อกันอีกด้านหนึ่งนะฮะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บสบาย
เป็นไงคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บจริงไม่เจ็บจริง
ไม่เจ็บจริงนะคะ
เหมือนเดิมนะครับ สบายสบาย อ่ะดีมากครับ
โล่งไหมคะ
โล่งค่ะ
ยิ้มด้วยความเจ็บปวดหรือเปล่า
ไม่เจ็บแต่ว่าแบบมีความโอ๊ยไม่ใช่ละค่ะ
<laughs> จักรจี้
ยังครับยัง อ่าดีมากครับ
ไปต่อที่ข้อเท้าค่ะทุกคน
รู้สึกไงคะ
เหมือนเดิมนะครับ
ว้าว
มันไม่ได้เจ็บแล้วแต่มันตื่นเต้นเฉย
ตื่นเต้น
ไม่ต้องเก่งนะ
ๆผมยังเก่งจังเลย
<laughs> โอเคเป็นไงบ้างครับ
เบามากค่ะ
เสร็จหรือยังคะ
เรียบร้อยครับ
โอ้
นี่จะเป็นการจัดตัวแกนกลางเป็นหลัก
ดีใจดีใจนี่คืออะไร
ดีใจที่แบบ
ไม่ต้องรอลุ้น
คือจริงๆมันไม่ได้เจ็บนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าตลอดระยะของการทำมันตื่นเต้นเพราะเราไม่เคยทำอะค่ะทีนี้อุ้มอยากทราบค่ะพี่แหม่มค่ะว่า
ครับ
ค่ะ
คนแบบไหนที่ไม่ควรมาทำการ
คนแบบไหนที่ไม่ควรมาทำ
ดึงดัดกระดูกเลย
ก็คนที่ไม่ควรดึงดัดกระดูกเนาะก็จะเป็นคนที่อาจจะมีการผ่าตัดมาก่อนหน้านั้น
อ๋อ
มีแผลผ่าตัด
ผ่าตัดอะไรบ้างอ๋อแผลผ่าตัดทุกอย่าง
แผลผ่าตัด
คลอดประสบอุบัติเหตุนะฮะอาจจะมีการดามเหล็กใส่เหล็กเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับกระดูกโดยตรง
อ๋อ อื ม
อ๋อ
นะหรือว่าคนที่มีเกี่ยวกับโครงสร้างร่างกายเรื่องของกระดูกคนที่กระดูกเปราะบาง
ค่ะ อื
มีแตกมีหัก
ม
คนแก่คนชรา
คนที่ผ่าตัดหลังคลอดเนี่ยหมายความว่าต้องให้แผลสมานให้เรียบร้อยก่อน
ใช่ในระยะ3 เดือนขึ้นไปถึงสามารถทำได้
อ่ เกิน 3เดือนขึ้นไปถึงจะทำได้ค่ะ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถทำเห็นคลิปแล้วรู้สึกว่าฉันรู้แล้ววิธีการดัดองศา
อยากทำเอง
ไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาด
ต้องเป็นแบบนี้แบบนี้
อยากทำเอง
ไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะ อะไรก็ช่างที่เกี่ยวกับกระดูกนะคะเสี่ยงอันตราย
ครับ
เพราะฉะนั้นจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ศึกษามาทางด้านนี้เท่านั้นโดยตรงนะคะ
ครับ
อันนี้คือแพทย์แผนไทยที่เขาเรียนจบมาโดยตรงมีความรู้ความเชี่ยวชาญแล้วก็มี
ค่ะ
skill ฝึกทักษะมาพอสมควรค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะขอบคุณพี่แหม่มมากๆที่แนะนำเรื่องดีๆให้น้องตลอดเลยขอบคุณคุณหมอด้วยค่ะ
ยินดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปทานข้าวกันต่อ
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะในที่สุดโปรแกรมทานข้าวก็ยังอยู่นะคะคุณผู้ชม
ยังอยู่
<laughs> แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะสามารถเข้าไปดูได้มีอีกเยอะมากๆเลยค่ะให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะกับแฟนเพจ M HERBS นั่นเองค่ะวันนี้พวกเราขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ
ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไปทานข้าวค่ะพี่แหม่ม
ทานข้าวกัน
ซีฟู้ดดีกว่าค่ะ
<laughs>